สุขใจอิสานบ้านนามาแล้วครับ <laughs> สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ตรงกับวันที่สิบโอ้ยี่สิบ เช้าวันที่ยี่สิบครับ นี่ เช้ามานะครับ ก็จะ หนาวหนาวนิดหน่อยนะครับ อุ่นเครื่องก่อน คนละแก้วครับอุ่นเครื่อง <laughs> ไหน แต่แอดไปไหนแต่แอด
หน้าที่มันเหมือน
มากินกาแฟก่อนนะครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม นี่ โอ้วันนี้แดดออกแต่เช้าเลยเนาะตะเมา น่าจะร้อนแล้วมั้งวันนี้เนาะ แดดดี อ๋อได้ เวลา ตื่นเช้ามานะครับ นั่งนั่งล้อมวง กองไฟ นะครับอุ่นเครื่อง <laughs> ที่กรุงเทพ สงสัยน่าจะร้อนเนาะ ไม่หนาวเหมือนบ้านนอกเนาะ นี่นะครับบรรยากาศ ท้องทุ่ง ไรนานะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ พิกัดนะครับอยู่ที่ บ้าน วังยางใต้นะครับ ตำบล
Đây
วัดธาตุ อำเภอเมือง ขอนแก่นนะครับโอ้ยอำเภอเมืองหนองคายนะครับขอโทษทีนะครับ อยู่ที่ไหนก็จะติดที่นั่นนะครับ <laughs> ย้ายบ่อยนะครับนึกว่าอยู่ที่เดิม <laughs> โอ้ ยอดสะเดานะครับออกดอกแล้ว นะครับ นี่เต็มต้นเลย ออกจน แก่หมดเลยนะครับ นี่ต้นข้างนี้ก็ ไอ ต้นใน อะไรเนาะ ลูกกลมๆใบเหมือนใบมะขาม มะขามป้อมโอ้ นึกหาชื่อไม่ได้ นี่นี่ยอดสะเดานะครับ กำลัง ออกดอกมาใหม่ๆเลยนี่ สุขใจอิสานบ้านนามาแล้วครับ ตามไปดูนะครับ หายัง
จับกุ้งจับกุ้ง
จับกุ้ง ได้บ่ ฮะ
บ่ทันได้ครับบ่ทันได้ ได้แต่บักหอยบักหอยเขาหลาย
เขาเอิ้นว่าใส่หยัง ใส่หยัง
ใส่ใส่บางกุ้งครับ
<laughs> ติดบ่ โอ้อยู่ติดกับคลองครับที่ขุด อู้คลอง กว้างมากเลยนะครับนี่น่าจะมีปลาเยอะไหมแอด
ปลาปลาหลายอยู่ครับเป็นกลางห้องข้าวเดียวเป็นกระไดบักหลายเลย
อู้นั่นนั่นนั่นลึกบ่นี่
ลึกครับลึก
โอ้แต่ชันมากเลยนะครับ เพิ่งจะลอกเหมือนกันนี่ โอ้ลอกนานแล้วแต่ว่าเขามาเกา เกาหญ้าอีกรอบหนึ่ง เกาหญ้า สุขใจอิสานบ้านนานะครับยามเช้านะครับพาท่านผู้ชมได้มาชม บรรยากาศเช้าเช้า ท้องทุ่งไรนานะครับ ฝั่งหนองคายนะครับนี่ ห่างจากนี้ไปนะครับ ประมาณ สิบกว่ากิโลนะครับสะพาน มิตรภาพไทยลาวนะครับ ไปจากนี้จุดที่เราอยู่นะครับสิบกว่ากิโล เบิ้งเบิ้งเบิ้ง บ่มีกุ้งหรอวะ
โอ้ยกุ้งเขาแต่บักหอยปลากินเบิดหรอปลาหลาย
เอา
นี่มีแต่บักหอยแหม
อืม
นี่บักหอย
หอยก็ แปลกเนาะ
โอ้มีอยู่ตัวหนึ่งตัว นั่นมันดีดองดองอยู่
<laughs>
สองตัวโอ้ย
ใส่เลิกเกินหรอวะ แม่นบ่
อืมเดี๋ยวต้องให้เชียนเมามาจัดการซะแล้วนี่
อ่ะ ชมบรรยากาศยามเช้านะครับพาท่านผู้ชมได้มาชมนะครับ ต้อง ขออนุญาตนะครับ พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ